สวัสดีค่ะ วันนี้กลับมาพบกับหญิงนะคะ หญิงอยู่ ฟอร์ดออโต้แกลเลอรี่สาขาปทุมธานีนะคะ วันนี้ค่ะ รถรุ่นที่หญิงจะนำมารีวิวให้ชมกันนะคะ ตัวนี้จะเป็น Ford Everest นะคะ จะเป็นรุ่น สองจุดศูนย์ Titanium Plus นะคะ ตัวนี้จะเป็น สี่คูณสี่ Bi Turbo นะคะ สีน้ำเงิน Deep Crystal Blue นะคะ ราคาอยู่ หนึ่งล้านแปดแสนเก้าพัน บาทนะคะ เครื่องยนต์จะเป็น สองจุดศูนย์ ตัวนี้จะเป็นขับสี่นะคะ ให้กำลังแรงม้าอยู่ที่ สองร้อยสิบสาม แรงม้า แรงบิดอยู่ที่ ห้าร้อย นิวตันเมตรนะคะ เดี๋ยวหญิงพามาชมนะคะว่าวันนี้นะคะ จัดชุดแต่งอะไรบ้างนะคะ เริ่มจากกระจังด้านหน้านะคะ ตัวนี้หญิงเปลี่ยนกระจังหน้าให้ลูกค้าใหม่นะคะ ตัวนี้จะเป็นกระจังสีดำด้านนะคะ มาพร้อมกับตัวม้ามัสแตง ตัวนี้จะเป็นสีโครเมียมนะคะ แล้วก็จะมีไฟ แอล อี ดี สีขาวล้อมรอบม้าแบบนี้นะคะ พร้อมกับไฟ แอล อี ดี สาม จุดแบบนี้นะคะ ก็ทำให้รถเรานะคะ ดูสวยงามบึกบึนมากยิ่งขึ้นนะคะ ด้านหน้านะคะ ตัวนี้ใส่สเกิร์ตเป็นวิกเตอร์นะคะ ตัวสเกิร์ตก็จะเป็นสีเดียวกับตัวรถนะคะ สีน้ำเงินตัดกับสีดำด้านนะคะ แล้วก็ขอบจะเป็นขอบจะเป็นสีเทาเข้มนะคะ ก็ทำให้รถของเราดูเท่ดูสปอร์ต แล้วก็ลงตัวมากยิ่งขึ้นนะคะ แล้วก็ตัวสเกิร์ตของวิกเตอร์เขาจะเว้นช่องสำหรับเซ็นเซอร์รถเราด้วยนะคะ ตัวนี้เซ็นเซอร์หน้ายังใช้งานได้เป็นปกตินะคะ เซ็นเซอร์หน้าจะมีทั้งหมด หก จุดนะคะ แล้วก็ตัวรุ่นรุ่น Titanium Plus ตัวนี้ก็จะมีไฟตัดหมอกมาแล้วนะคะ ก็ลูกค้าเปิดปิดเวลาฝนตกหนักหรือหมอกลงจัดได้เลยนะคะ ช่วยลดการเกิดอุบัติเหตุได้นะคะ มาดูที่ไฟหน้าของรุ่นนี้บ้างนะคะ ตัวนี้จะเป็นไฟหน้าจะเป็น ไบ แอล อี ดี นะคะ มาพร้อมกับไฟวิ่งกลางวันแบบ แอล อี ดี นะคะ ตัวนี้หญิงเพิ่มเป็นครอบไฟหน้าสีดำด้านให้นะคะ ก็ทำให้แมทกับชุดแต่งของเรามากยิ่งขึ้นนะคะ ทำให้ดวงไฟเราดูเท่มากยิ่งขึ้นค่ะ ด้านข้างนะคะที่ทำเพิ่มให้ลูกค้าจะเป็นซุ้มล้อนะคะ ซุ้มล้อขนาด สาม นิ้วจะเป็นทรงแนบนะคะ สีดำด้าน ตัวนี้มาพร้อมกับชุดวิกเตอร์นะคะ ลูกค้าไม่สามารถเปลี่ยนซุ้มล้อได้นะคะ แล้วก็ล้อแม็กของเขานะคะ ตัวนี้มาจากโรงงานเลยนะคะ ตัวยางจะเป็นกู๊ดเยียร์นะคะ ขนาด ยี่สิบ นิ้ว ซีรีส์ยาง สองหกห้าห้าศูนย์ อาร์ ยี่สิบ นะคะ มาคู่กับล้อแม็กก็จะเป็นสีบรอนซ์เงินสลับกับสีเทาแบบนี้นะคะ ทำให้รถของเราดูมีมิติมากยิ่งขึ้นค่ะ เพราะว่าแม็กเขาก็เล่นลายได้สวยงามนะคะ ด้านข้างนะคะ ส่วนที่เป็นแก้มข้าง กระจกมือมองข้างแล้วมือจับนะคะ จากเดิมเป็นโครเมียมนะคะ ตัวนี้หญิงครอบสีดำด้านให้ลูกค้าทั้งหมดเลยนะคะ ทำให้แมทกับชุดแต่งได้มากขึ้นนะคะ แล้วก็เพิ่มเพิ่มเติมเป็นเบ้ารองมือนะคะ ก็จะเป็นสีดำด้านเช่นเดียวกัน ตัวนี้ก็ช่วยลดริ้วรอยเวลาเราเปิดปิดประตูนะคะทำให้เล็บเราไม่ไม่โดนนะคะ ตัวนี้ก็จะลดลดรอยได้ ฟิล์มนะคะ ติดเป็นฟิล์มเซรามิกความเข้มจะเป็น หกสิบเปอร์เซ็นต์ รอบคันนะคะ แล้วก็จะติดกันสาดเพิ่มสีดำตัวนี้นะคะ ด้านบนหลังด้านบนหลังคาหญิงแรปหลังคาให้ด้วยนะคะ จะเป็นสีดำด้านนะคะ แรปแบบครึ่งคันนะคะ แล้วก็พร้อมกับเสาอากาศครีบฉลามด้านบนนะคะ ทำให้รถเราดูโฉบเฉี่ยวมากยิ่งขึ้นนะคะ ด้านท้ายที่ทำเพิ่มมาก็จะมีครอบฝาถังน้ำมันนะคะ ตัวนี้จะเป็นสีดำด้าน เช่นเดียวกันลดริ้วรอยเวลาเปิดปิดฝาถังน้ำมันนะคะ ด้านท้ายก็จะมีตัวครอบไฟท้ายสีดำด้านนะคะ ติดเพิ่มเข้ามาพร้อมกับ ตัวคาดท้ายแบบมีไฟนะคะ ตัวนี้ลูกค้าเวลาเหยียบเบรกนะคะ ไฟจะขึ้นเป็นสีแดง ถ้าระหว่างถอยหลังก็จะมีไฟขึ้นเป็นสีขาวนะคะ แต่ถ้าเกิดขับปกติตัวนี้จะไม่มีไฟขึ้นนะคะ แล้วก็รุ่นนี้นะคะก็จะมีกล้องมองหลังนะคะ ตัวนี้จะอยู่ตรง บริเวณตรงกลางตรงคาดตรงคาดท้ายตรงนี้นะคะ แล้วก็จะมีเซ็นเซอร์ถอยหลังด้วยนะคะ กะระยะ ตรงนี้จะมีสี่จุดนะคะ แล้วก็ตัวสเกิร์ตท้ายนะคะ ตัวนี้หญิงก็ติดเป็นของวิกเตอร์เช่นเดียวกันนะคะ เป็นสีน้ำเงินตัดกับสีดำด้าน แล้วก็มีขอบสีเทาแบบนี้นะคะ ตัวท่อคู่แบบนี้จะเป็นท่อหลอกนะคะ ทำให้รถเราสปอร์ตมากยิ่งขึ้นค่ะ ด้านหลังนะคะ ฝาท้ายเป็นแบบไฟฟ้านะคะ กดปุ่มแล้วเขาก็เด้งขึ้นมาให้เลยนะคะ ตัวเบาะแถวสามนะคะ จะสามารถ พับไฟฟ้าได้เดี๋ยวหญิงสาธิตให้ดูนะคะ อันนี้มันจะเป็นพับแบบนี้ นี่ มันจะมีปุ่ม ปุ่มกดมี R กับ L นะคะ อันนี้ก็สามารถ เป็นแบบไฟฟ้า เวลาเราจะ ให้มันลงเราก็กดแบบนี้นะคะ เป็นแบบไฟฟ้า แล้วก็หญิงเพิ่มเติมมาคือหญิงปูเป็นพรมตัวนี้เป็น ห้าดี นะคะ สีดำเดินด้ายน้ำเงินนะคะ ก็จะปูให้หลังเบาะด้วยนะคะ ทั้งเบาะแถวสองและเบาะแถวสามแบบนี้นะคะ เวลาลูกค้าวางของ จะได้ไม่เปื้อนเบาะของเรานะคะ แล้วก็เวลาที่จะปิดมันจะมีวิธีการเปิดปิดฝาท้ายหลายแบบนะคะ จะมีปุ่มตรงนี้หรือว่ารีโมทก็สามารถกดปิดได้นะคะ หรือถ้าถ้ามีกุญแจอยู่ในตัวเราก็สามารถเตะเป็นแฮนด์ฟรีแบบนี้ได้นะคะ หรือจะมีปุ่มกดอยู่ด้านในนะคะ ปิดได้หลายแบบ เดี๋ยวไปชมแถวสองของ Titanium Plus Bi Turbo กันบ้างนะคะ ตัวเบาะแถวสองนะคะ ก็สามารถพับเรียบได้นะคะเดี๋ยวหญิงสาธิตวิธีการพับเรียบได้ เราสามารถใส่ของได้เยอะเลยนะคะ ตัวนี้พับเรียบแบบนี้นะคะ พับเรียบได้ทั้งสองฝั่งเลยนะคะ แล้วก็ตรงคอนโซลกลางนะคะ ก็จะมี ปุ่มปรับแอร์ด้วยนะคะ ตัวนี้จะเป็นปุ่มปรับแอร์ อันนี้ปรับแอร์นะคะ แล้วตัวนี้จะเป็นช่องชาร์จไฟก็ เออไฟก็สองร้อยสามสิบโวลต์นะคะ ตัวนี้รับได้สิบสองโวลต์นะคะ ตัวนี้จะเป็นช่องชาร์จแบบสามารถเสียบปลั๊กได้เลยนะคะ ชาร์จโทรศัพท์ ชาร์จ iPad อะไรอย่างนี้ได้เลย แล้วก็หลังคาของรุ่นนี้นะคะ จะเป็นหลังคาสีดำ แล้วก็จะเป็น ซันรูฟนะคะ สามารถเปิดได้บานหน้านะคะ ตัวนี้ก็รับลมเย็นสบายๆได้เลยนะคะ มาชมด้านหน้าของรุ่นนี้กันบ้างนะคะ ด้านหน้านะคะ ฝั่ง ตัวเบาะนะคะ เบาะก็จะเป็นเบาะหนังนะคะ สีดำเดินด้ายสีเทานะคะ เบาะไฟฟ้าคู่หน้านะคะ ปรับได้หกทิศทาง แล้วก็จะมีสครับเพจแบบนี้นะคะ มีไฟสีฟ้าแบบนี้เลยนะคะ ตัวพวงมาลัยของรุ่นนี้นะคะ จะเป็นพวงมาลัยไฟฟ้านะคะ ตัวนี้ก็จะมีฟังก์ชันที่พวงมาลัย แล้วก็จะมี Adaptive Cruise Control ด้วยนะคะ ตัวนี้ แล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็นพวก ระบบเปิดไฟหน้าทั้งหมด แล้วก็จะมีตัวนี้จะเป็นเปิดฝาท้ายนะคะ แล้วก็ตัวคอนโซลก็จะเป็นคอนโซลหุ้มหนัง ตัวนี้ สีดำเดินด้ายสีเทาแบบนี้นะคะ ตัวเครื่องเสียงของรุ่นนี้นะคะ ก็จะเป็น จอทัชสกรีนขนาด แปด นิ้วนะคะ ตัวนี้จะรองรับภาษาไทยนะคะ เป็นซิงค์สามใหม่ภาษาไทยนะคะ ตัวนี้สามารถชื่อเออรองรับ Apple CarPlay Android Auto นะคะ แล้วก็มี Navigator ด้วยสำหรับรุ่นนี้ แล้วก็จะมีโทรออกฉุกเฉินด้วยนะคะ เวลากรณีโทรออกฉุกเฉินนะคะ ลูกค้าต้องเชื่อมบลูทูธกับโทรศัพท์ของเรานะคะ ถ้าเกิดเหตุฉุกเฉินนะคะ เขาก็จะโทรออกไปที่ หนึ่งหกหกเก้า นะคะ จะเป็นเบอร์ของศูนย์นรินทร์นะคะ ตัวนี้ตัวแอร์ก็จะเป็นแอร์ออโต้นะคะ ปรับแยกซ้ายขวาได้นะคะ แล้วก็เกียร์ก็จะเป็นเกียร์อัตโนมัติ สิบ สปีดนะคะ ตัว ลูกค้าท่านใดนะคะ สนใจ Ford Everest นะคะ สามารถสอบถามรายละเอียดหญิงได้นะคะ ก็โปรโมชั่นมีมากมายเลยทั้งส่วนลดทั้งชุดแต่งจัดเต็มนะคะ หรือจะเป็นดอกเบี้ยพิเศษนะคะ จัดให้ดูให้ได้ทุกเงื่อนไขนะคะ แล้วก็ชุดแต่งที่หญิงแต่งให้ลูกค้าแบบนี้นะคะ หญิงแจ้งประกันคุ้มครองชุดแต่งให้ด้วยนะคะ เวลาเกิดอุบัติเหตุขึ้นมานะคะ แล้วชุดแต่งเราได้รับความเสียหายนะคะ ทางประกันภัยเขาก็จะเคลมชุดแต่งเหมือนที่เราแต่งแบบนี้เลยนะคะ ลูกค้าที่อยู่ต่างจังหวัดก็ออกรถกับหญิงง่ายๆนะคะ สามารถโอนจองบริษัทเข้าบริษัทได้เลยนะคะ ปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ แน่นอนนะคะ แล้วก็ ถ้าจะจัดไฟแนนซ์ก็จะมีเจ้าหน้าที่ไฟแนนซ์ประจำจังหวัดนะคะ ติดต่อหาลูกค้าเพื่อเข้าเข้าเซ็นเอกสารนะคะ เอกสารก็เตรียมไม่ยุ่งยากค่ะ ไฟแนนซ์เขาก็บริการอย่างรวดเร็วนะคะ เบอร์โทรศัพท์หญิงนะคะ ศูนย์ แปด เจ็ด หก เจ็ด เก้า ห้า เก้า หก เก้า นะคะ ลูกค้าโทรมาสอบถามรายละเอียด หรือว่าปรึกษาเรื่องไฟแนนซ์ได้เลยนะคะ ยินดีให้บริการลูกค้าทุกท่านนะคะ เดี๋ยวหญิงทิ้งเบอร์ไว้ด้านล่างกับ ไอ ดี ไลน์ นะ จะโทรมาคุยหรือว่าจะแอดไลน์มาคุยกับหญิงก็ได้นะคะ วันนี้หญิงขอฝาก Everest Titanuim+ Bi Turbo นะคะ สี Deep สี Deep Crystal Blue นี้ไว้ด้วยนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะคะ เป็นกำลังใจให้หญิงด้วยนะคะ เดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ เดี๋ยวหญิงทำคลิปรถเท่ๆนะคะ มารีวิวให้ชมกันอีก วันนี้ไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ
Every single day, I'm gonna make something great. That's my way. Every single day, I'm gonna make something great. That's my, that's my way.